สวัสดีครับทุกคน ผมมาฉินนะครับ ตอนนี้ผมอยู่เมืองกวางโจว แล้ววันนี้ผมจะเดินทางกลับกวางซีนะครับ บ้านเกิดผมอยู่มณฑลกวางซีนะครับผม แล้วก็ตอนนี้ประมาณเก้าโมงนะครับ เราจะออกเดินทางไปนั่งรถไฟความเร็วสูงจาก เอ่อกวางโจวไปเมืองหลายปินมณฑลกวางสีจ้วงนะครับผม นั่งรถไฟความเร็วสูงนะครับ ประมาณสามชั่วโมงนะครับ จากกวางโจวอ่ะถ้าไปเมืองหลายปินนะครับ มัน ระยะทางประมาณห้าร้อยกว่ากิโลนะ ก็เลยตอนนี้อ่ะผมเตรียมพร้อมทุกอย่างแล้ว พร้อมที่จะออกเดินทางแล้วครับผม กระเป๋าเดินทาง ไปเดียวนะครับผม ไม่มีอะไรเยอะ เดี๋ยวเราจะ ไปกินอาหารเช้าแล้วก็นั่งรถไฟใต้ดิน ไปสถานีรถไฟกวางโจวได้นะครับ เพื่อ เอ่อนั่งรถไฟความเร็วสูงกลับบ้านนะครับผม แล้วก็ตั๋วผมซื้อมาซื้อเรียบร้อยครับ ตั้งแต่เมื่อคืนนะครับผม ค่าตั๋วอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพัน หนึ่งพันหนึ่งร้อย กว่าบาทเองนะครับผม จองผ่านโทรศัพท์ จองใน WeChat นะครับ สะดวกง่ายดี ตอนนี้เราก็ เอ่อออกเดินทางแล้วครับผม ไปนะครับ ไป ซื้อหมั่นเถาก่อนนะครับ อาหารเช้า ร้านอาหารเช้าอยู่ข้างหน้านะครับ เห็นไหมป้ายสีเหลืองนะครับ อาหารเช้านะครับ ไข่ต้ม น้ำชา我要个馒头。
一个馒头。
对
嗯。
เอาหมั่นเถานะครับ
三个进去吧。
น่ากินมากอาหารเช้า อันนี้อาหารเช้าของวันนี้นะครับ แล้วก็หมั่นเถาเมื่อกี้ซื้อมาจากอีกร้านหนึ่ง อันนี้เสี่ยวหลงเปานะครับ ก็มานั่งกินอีกร้านหนึ่งนะครับ เพราะว่าเสี่ยวหลงเปาที่นี่มันอร่อย ผมมากินทุกวันนะครับ ส่วนอันนี้คือน้ำจิ้มนะครับผม น้ำจิ้มเสี่ยวหลงเปานะครับ อันนี้คือบรรยากาศร้านอาหารเช้า แถวห้องพักผมอยู่ในเมืองกวางโจวนะครับ ตอนเช้านะครับผม
你好，这还有一个小米粥。
อร่อยมากครับผม กินทุกวัน ตอนนี้เรากินอาหารเช้าเสร็จแล้วครับ แล้วก็กำลังไปนั่งรถไฟใต้ดินนะครับ มีรถไฟใต้ดินแบบ ไปลงที่สถานีรถไฟความเร็วสูงโดยตรงเลยนะครับ เรา ไม่ต้องไปต่อรถอีก ให้ทุกคนดูหน่อยว่าบรรยากาศช่วงเช้าในเมืองกวางโจวนะครับ มันจะเป็นแบบไหน ตอนเช้านะครับผม คนน้อยมากครับ ตอนนี้เป็นเวลาทำงานกันนะครับ
车门，请防列车。列车开门，请勿足。
ตอนนี้เราได้เข้ามาในสถานีรถไฟ ความเร็วสูงกวางโจวใต้แล้วครับผม เข้ามาข้างในนะครับ ที่นี่ห้องโดยสารนะครับ ใหญ่มากเลยครับ มันดูเหมือนสนามบินอ่ะ แล้ว คนเยอะด้วยนะ สถานีรถไฟความเร็วสูง กวางโจวใต้น่าจะเป็น สถานีรถไฟที่ใหญ่ที่สุดในภาคใต้ของจีนนะครับ ข้างหน้ามันมีห้องน้ำด้วยนะ ห้องน้ำสะอาดอยู่แล้วทุกคนไม่ต้องห่วง แล้วข้างหน้านะครับ อันนี้คือช่องนะครับ ช่องที่เราลงไปชานชาลานะครับผม อันนี้คือ เอ หก กับ เอ เจ็ด นะครับ ตรงป้ายมันจะมีข้อมูลอยู่นะครับ มัน มันระบุไว้ว่า เที่ยวรถอะไรเท่าไหร่ แล้วก็ออกเดินทางกี่โมง อะไรประมาณนี้ สถานะอะไรต่างๆนะ ส่วนข้างบนด้วยนะ ข้างบนมี เค เอฟ ซี ร้านอาหารต่างๆ ถ้าเราหิวข้าวเรา เราก็สามารถมา หาข้าวกินตรงนี้ได้นะครับ สะดวกดี มันเหมือนอยู่ใน สนามบินนะครับ ก็ใหญ่มากนะครับที่นี่ คนเยอะด้วยนะครับที่นี่คนเยอะทุกวัน เดี๋ยวเราไปช่อง เอ ยี่สิบสาม นะครับ อยู่ข้างหน้า ตอนนี้ เอ สิบ ยี่สิบสาม อยู่ฝั่งโน้นนะครับ ตอนนี้เรา กำลัง ลงไปตรงชานชาลานะครับผม ที่นี่นะครับ สถานีรถไฟความเร็วสูงกวางโจวใต้นะครับผม ดีนะ ตอนนี้เรามาทัน เมื่อกี้มีแบบ เอ่อผิดพลาดบ้างนะ เดี๋ยวเล่าให้ฟังว่าเราผิดพลาดตรงไหนนะครับ คือสถานีรถไฟความเร็วสูงนี่มันใหญ่มากนะ นี่ครับผม รถขบวนนี้ที่เราจะขึ้นนะครับผม รีบรีบ เนื่องฝั่งโน้นนะครับผม ฟู่ชิงห้าว เราอยู่ตู้ที่สี่นะครับผม ตู้ที่สี่ อันนี้ตู้ที่ห้า ตู้ที่สี่อยู่ข้างหน้านะครับ อยู่ตรงนี้ ว้าวว้าวว้าว
感谢您的配合。
女士们、先生们，你们好。
ตอนนี้เราขึ้นมารถไฟความเร็วสูง เป็นที่เรียบร้อยนะครับ เมื่อกี้ผมบอกว่ามีความผิดพลาดคือ ผมจองตั๋วผิดวันนะครับ ผมจองตั๋วของพรุ่งนี้นะครับ จริงๆอ่ะผมอยากได้วันนี้แต่ผมดูผิดจำผิดวันด้วยนะครับ ก็เลยมาถึงที่นี่แล้วถึงรู้ ผมก็เลยไปรีบไปเคาน์เตอร์นะครับ เพื่อแบบแก้ไขแล้วก็เปลี่ยนเป็นวันนี้นะครับ สุดท้ายก็ทำได้สำเร็จนะครับ ตอนนี้ได้ขึ้นมา รถไฟความเร็วสูงเป็นที่เรียบร้อยนะครับ อันนี้คือเมื่อกี้ผมไปเปลี่ยนตั๋วมานะครับ รีบมาก เกือบไม่ได้ขึ้นรถนะครับ ก็เลยไม่ได้ถ่ายรายละเอียดให้ทุกคนดู ก็ประมาณสามชั่วโมงกว่านะครับผมกลับไปถึง เอ่อตัวเมืองแถวบ้านนะครับผม ก็ตอนนี้ก็ฟังเพลงชมวิวไปเรื่อยๆนะครับ นี่เป็นบรรยากาศอยู่บนรถไฟความเร็วสูงนะครับผม สะอาดแล้วก็เรียบร้อยดีนะ ไม่วุ่นวาย ไม่เหมือนรถไฟธรรมดา รถไฟธรรมดาเขาสามารถสูบบุหรี่ได้ มันมีกลิ่นบุหรี่เหม็นด้วย เหม็นอาบต่างๆนะครับ ที่นี่นะครับ เมืองกวางโจว ตอนนี้กำลัง ออกเดินทางนะครับผม เมืองกวางโจวที่นี่ไม่ใช่ใจกลางเมืองนะ ที่นี่เหมือนเลี่ยงเมืองนะครับผม ส่วนมากมีพวกคอนโดสร้างสูงๆไว้เพื่อเอาไปขายนะครับผม แต่ตอนนี้อสังหาริมทรัพย์จีนกำลังมีปัญหากัน ขายไม่ออก ตอนนี้เราใกล้กลับมาถึงแล้วครับ ที่นี่เมืองหลายปีนะครับ บ้านเกิดผมอยู่เมืองนี้นะครับ แล้วตรงนี้นะครับเป็นแม่น้ำน้ำแดงนะครับผม กลับมาถึงแล้ว บ้านเกิดบ้าน
老人和小朋友
โอเค ตอนนี้เราถึงแล้วครับ
注意安全。
รถหยุด ลงครับผม ถึงแล้ว
来宾北站
ถึงแล้วครับ
到了，下车的旅客请带好行李物品，有序下车。下车时请留意。
มีเจ้าหน้าที่ช่วยยกด้วย โอเค เรามาถึงหลายปินเรียบร้อยนะครับผม
各位旅客，你们好。
ที่นี่บ้านเกิดผมนะครับ เมืองหลายปินมณฑลกวางสีจ้วงนะครับ ทุกคน ตอนนี้ผมกลับมาถึง เมืองหลายปินนะครับผม บ้านเกิดผมนะครับ ข้างหลังนะครับเป็นสถานีรถไฟความเร็วสูงหลายปินนะครับผม อยู่ ตรงกลางของมณฑลกวางสีจ้วงเลยนะครับถ้าเราจาก หนานหนิงไปกุ้ยเหลียนนะครับต้องผ่านที่นี่นะครับ เรากลับมาถึงแล้วครับบ้านเกิดเราอยู่กวางสีนี่แหละครับ เราออกไปจากตรงนี้เราก็กลับมา จากตรงนี้เหมือนกัน ตอนนี้เรากำลัง แบบผมกำลังรอแฟนมารับอยู่นะครับแฟนบอกว่าจะมารับที่นี่นะครับ ต้องรออีกหน่อยนึงแล้วตอนนี้ เวลาที่จีนนะครับประมาณบ่ายสองครึ่งนะครับหิวข้าวเมื่อเช้ากินแค่อาหารเช้านะครับ เดี๋ยว ต้องไปกินข้าวแล้วแหละครับ รอแฟนมารับนานมากตอนนี้มากินก๋วยเตี๋ยวก่อนนะครับ ก๋วยเตี๋ยวที่เราสั่งนะครับ ปรุงด้วยนะครับวันนี้ อันนี้แคบหมู หิวมากตอนนี้ ตอนนี้เวลาบ่ายสามนะครับเพิ่งกินข้าวข้าวเที่ยงระหว่างรอแฟนอ่ะ นานมากเลยมากินก๋วยเตี๋ยวก่อน หิวมาก ก๋วยเตี๋ยวโรซีเฟินนะครับผม ที่นี่มันอยู่ใน สถานีรถไฟความเร็วสูงนะราคามันจะสูงนิดนึงแล้วก็ได้น้อยด้วย มีแคบหมูด้วย หิว แฟนมารับแล้วครับทุกคน เอากระเป๋าไว้ข้าง ตอนนี้เราได้ขึ้นมาบนรถเรียบร้อยนะครับแฟนมารับ กำลังส่งเราไปที่พักนะครับที่พัก คือห้องเช่าที่แฟนจัดให้นะครับผม แต่เราไม่ได้นั่งข้างหน้านะครับเพราะว่าตอนนี้ เรามีปัญหากันความรักมีปัญหา ก็เลยให้ต้องนั่งข้างหลังนะครับผม
违法人数较多。
出着出着就变成了。
นี่ครับผมบ้านเมืองไม่ได้เจริญนะทางก็ไม่ได้ดีมากมันก็เป็นแบบนี้แหละครับ เป็นบ้านแบบต่อเติมไปเรื่อยๆนะครับบางบ้านเขา ต่อเติม
请注意经过学校路段。
ต่อเติมไปถึงห้าหกชั้นเลยครับ ชั้นแรกอาจจะเป็นร้านเปิดร้านชั้นที่สอง พักอาศัยนะครับ
前方五百米红绿灯路口直行。
ชั้นที่ ชั้นที่ชั้นที่สามขึ้นไปนะครับ
นะคะนะคะ
เอา <laughs> สร้างให้ผีพักนะครับผม ไม่ค่อยได้ใช้หรอก ไม่รู้สร้างเพื่อตังเยอะไม่รู้เอาไปทำอะไร ทางไม่ค่อยดี
三百米处有违法拍照。
请注意礼让行人，
ตอนนี้
不要压线。
ตอนนี้แฟนขับรถอยู่มันเป็น รถของแฟนมันเป็นรถ อี วี นะครับ แล้วก็เปิด จี พี เอส จี พี เอส ติดรถนะครับ ไม่ใช่ Google Map อะไรประมาณนี้นะ ทุกคน ตอนนี้เรา มาถึงห้องพักแล้วครับ ห้องพักที่แฟนเขา จัดให้นะครับ คือข้างล่างอ่ะมันเป็นร้านขายของนะ แต่ว่าข้างบนนี่มันเป็นห้องพัก เป็นห้องแบบปล่อยเช่านะครับ ที่นี่อ่ะไม่ทั้งดึกนะครับ ไม่มีใครพัก นานแล้วไม่มีใครเข้ามาพัก มันปล่อยเช่าไม่ออก เดี๋ยวเรามา ดูกันว่าห้องเราอ่ะ ห้องที่ผมจะพักอ่ะมันจะเป็นแบบไหนนะ เราพักอยู่ชั้นชั้นหกนะครับ ที่นี่ทั้งหมดหกชั้น เราพักข้างบนนะครับผม ข้างบนสุด ไม่มีลิฟต์นะครับผม วันนี้ชั้นหก เวลาเราขึ้นมาเราต้อง ขึ้นบันไดนะครับผม เดินขึ้นมาเหนื่อย ก่อนที่จะเข้าไปชม ห้องพักนะครับผม เรามาดูฝั่งนี้หน่อย ฝั่งนี้นะครับ แต่ก่อนเขาทำเป็นห้องปล่อยเช่า แต่ตอนนี้ไม่ค่อยมีใครแบบอยากมาเช่าห้องพักแบบนี้ละ เศรษฐกิจไม่ค่อยดี อย่างเช่นเตียงแบบนี้นะ เขาก็ยังทิ้งไว้ตรงนี้เลย เก่าแล้วครับ ไม่มีใครเช่าแล้ว ส่วนฝั่งนี้นะครับเป็น ห้องครัวนะครับผม ห้องครัวแล้วก็มีห้องน้ำด้วย นานแล้วไม่มีใครเข้ามาพัก มันเหมือนเป็น บ้านเก่าแก่เลยครับ เราพักอยู่ฝั่งโน้นนะครับ ห้องจะอยู่ตรงโน้น ตรงนี้นะครับผม ห้องผมนะครับ ผมต้องพักอยู่ห้องนี้นะครับ ที่แฟนเขาหาให้ อันนี้คือไม่ต้องเสียตังค์นะครับ พักฟรี ต่อไปผมจะพักอยู่ตรงนี้นะครับ ในนี้มันไม่มี อะไรใช้เลยครับ มีแต่เตียงอันเดียว แล้วก็ผ้าห่มก็ซื้อมา ของมีแค่นี้นะครับผม ห้องน้ำไม่มี ถ้าเราจะเข้าห้องน้ำเราก็ต้องไปฝั่งนู้นนะครับ ส่วนตัวนี้ของ อันนี้ของแฟนนะครับ เอามาไว้ตรงนี้ แค่นี้ครับ ห้องไม่ได้ใหญ่มาก ต่อไปผมต้องพักอยู่ตรงนี้ แล้วก็ช่วงตรุษจีนด้วยนะครับผม ตรุษจีนผมก็คงต้องมาพักตรงนี้ แล้วให้ทุกคนมาชมวิวข้างนอกหน่อยนะครับ อันนี้เรียกว่า ระเบียงก็ได้แต่ว่าดาดฟ้าก็ได้นะครับผม สามารถเอาเสื้อผ้ามาตากตรงนี้ได้นะครับ แต่ดูแล้วอ่ะผมก็ <laughs> ไม่รู้ว่าซักผ้ามันสะดวกไหมนะ มันก็บรรยากาศเป็นแบบนี้นะครับ แต่เราแค่นอนเข้าฟรีไม่ได้แบบ อ่าอะไรมากนะครับ ชั่วคราว ส่วนข้างล่างนะครับ มันเป็น ถนนใหญ่นะครับผม ที่นี่เรียกได้ว่าเมืองหลายปินนะครับ บ้านบ้านบ้านผมก็อยู่เอ่อ ในเมืองนี้แต่ว่าไม่ได้อยู่ในเมืองนะ อยู่อยู่บ้านนอกนะครับ แต่ตอนนี้ไม่ได้กลับบ้านนอก มาพักอยู่ในเมืองก่อนนะครับ ครับผมทริปวันนี้นะครับ ก็เดินทางจากกวางโจวกับกวางสีนะครับ เมืองหลายปิน เราว่าจะพักอยู่ในเมืองสักสองสามวันก่อน เดี๋ยวค่อยกลับไปบ้านนอกนะครับผม กลับไปในบ้านนะนะ ในบ้านชนบทนะ ผมก็ไม่มีห้องพักนะครับผม เพราะว่าบ้านบ้านเราเก่าแล้ว แล้วอยู่ไทยหลายปีไม่ค่อยได้อยู่บ้านเลยครับ เราไม่มีห้องสำสำหรับเรานะครับผม ก็เลย มาพักตรงนี้ก่อน ช่วงตรุษจีนนะครับ ผมว่าผมก็ต้องมาเช่าตรงนี้นะครับ ผมไม่อยากกลับไปพักอยู่ในบ้านนะครับ จริงๆอันนั้นเป็นบ้านเกิดผมนะ แต่ไม่มีห้องให้ให้พักเลย แล้วอีกอย่างหนึ่งนะครับ ถ้าผมกลับหมู่บ้านนะครับ ต้องเจอปัญหาแน่ ปัญหาคือคนในหมู่บ้านเขาจะ สอบสวนนะครับ ผมว่า เออ ทำไมกลับมาอีกแล้วหรอ ไม่ทำงานหรอ แล้วก็เมื่อไหร่จะ หาเงินมาสร้างบ้าน เมื่อไหร่จะแต่งงานอะไรประมาณนี้นะ อันนี้คือปัญหาที่ต้องเจอแน่นอนนะครับ โอเคนะครับ สำหรับคลิปนี้ฝากทุกคนติดตามผมหน่อยนะครับ ผมอาฉิน ขอบคุณมากครับ